เฮ้ย เฮ้ย คือมีปลาครับ คุณไหม ปลาด้วยครับนั่น โอ้โหดินกระจาย จมมับเลยครับนี่ มึงครับผม แม่นปลาไหลป่ะนี่โอ้โหแม่นตัวนี่ สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้อง ได้เวลามาล้างแค้น ปลาไหลไม้นี่แล้ว นี่มันเห็ดดวงเบ็ดผมหักมึง ผมใส่ เบ็ดบักใหญ่เลย อันนี้เป็นเบ็ดตกปลาบึกเลยครับ ไม่รู้ว่าเบอร์เท่าใด ผลหูมันอยู่ผล ก่อนสิไปใส่หูมันเดี๋ยว ใส่น้ำมูนี่ก่อน ปลาไหลหลายครับ เมื่อนั้นได้สองตัวหนึ่งพี่น้อง รุดบักหลายเลย กินแทบทุกหลัง แถวนี้มันกิน กินเบิดละแถวนี้ ล้างแค้นปลาไหลอยู่ในหูโดยเฉพาะเลย ไม่รู้ว่ามันจะกินมาได้พี่น้อง เดี๋ยวใส่จะจ่อเลยอยู่นี่ ตัวขี่เดียนมาหลาย ปลาไหลมันอยู่แถวนี้แหละ ได้สองตัวมีแต่บักใหญ่ครับมือนั้น มือเบ็ดผมหัก พี่น้องเมื่อกี้มา บุยออกไปเลย บุยออกไปเลยครับปลาไหล มันจะไพ่ออกไป แสดงว่ายังอยู่ อยู่ในหูนี่อยู่ อุ้ย เจอ เจอของแท้มื้อนี้ เบิ่งดวงเบ็ดผมโลดมันสิกินได้บ่ นี่น้อง เสียบไป มียางของมัน เป็นไผ่ไปเลย เดี๋ยวกลับเข้ามาหูมัน นี่มันแม่น นี่หูที่เราได้ตัวไปแล้ว บ่แน่ใจว่าอยู่อีกบ่ จกมึง สิลองใส่ไว้มึงครับ หูที่ได้ไปแล้วนี่ หาเรื่องเถื่อฟุกมีตัวอื่นมาอยู่แทนครับ ใส่ไปมั่วๆมึง ว่าน้ำบ่ขุ่น ไป ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามสิบสี่หลังเลยอยู่ หูนั่นแหละเมื่อกี้ยางม้ามันบุยออกไปเลย มันพุ่งออกไป เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเมื่อมื้อเช้า เจอเบ็ดดวงบักย่างไงหลอดบ่ แต่ว่าโตอยู่ในสานี่ก็หลายอยู่ แต่ว่าในหูนี่มีโตแท้ ชัวร์ๆเลยล่ะพี่น้องครับมีหูชัวร์ๆเลย แต่ว่ามันสิกินเบ็ดเพราะว่าเพราะว่าเบ็ดมันหักแล้วทีนึง สวัสดีสวัสดีครับตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ผมเห็นปลาหญ้าติงครับ มันแม่นบ่ แม่นปลาไหลบ่ ปลาหญ้าติงดึกดักดึกดักเลยครับ คุณน่ะพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยคือมีปลาครับ คุณไหม ปลาด้วยครับนั่น โอ้โหดินกระจาย เดี๋ยวขอยามก่อน ฟางน้ำแห้งนะครับมีปลาเลี้ยงไหนพี่น้อง แสดงว่าบืนมาตอนฝนตก นี่บักแข้งเลยครับผม หูปลาคอ วิปลาดุกใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวนะพี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ครับผม ย่างฟุกเลย อย่ามันหลุด พูดอ่ะพูดอ่ะ อู้อย่าหลุด เดี๋ยวมันก่อน ติดบ่ติดบ่เลิก ติดบ่เลิก บ่เลิกครับผม นั่น ติดหนวด อู้มีปลาดุกเสือครับผม มันสิมีแต่ปลาไหลไหม แสดงมาบืนมาเลยครับเนี่ย พี่น้องเบิ้ง อู้ ย่างจังครับ โอ้โห ใส่นี่ คุ้มค่าครับผม ปลาดุกครับ ได้ปลาดุกเสืออ่ะพี่น้อง ย่างหมาน สร้างนี่แห่งแบบเดียแตะน้ำเลยนะครับเดียแตะขี้ดินเลย ถ้าจำได้ ช่วงที่ผมมาดักหนู มันมีปลาดุกมาจากทางอื่นเลยครับเนี่ย คุ้มแล้วพี่น้อง คุ้มค่าแล้วครับ หลังนี้ก็เป็นห้อยดึงๆนาน ดึงครับผม อยู่บ่ เออ ดึงซื่อๆ บ่อยู่ครับ บ่เสียก หลังเขาเคยใส่ใส่แล้วได้ตัวคือยังดึงเนาะบาทนี่ หลังที่ เคยเห็ดเบ็ดหักบ่ดึง หลังเห็ดเบ็ดหักบ่ดึงครับ เบ็ดใหญ่มาใส่ มันกินบ่ได้บ่พี่น้องเบ็ดใหญ่ นี่ เบ็ดใหญ่กินบ่ได้ อู้มันมันกินอยู่ เรื่องพี่น้องนี่ มันคล้ายครับ แล้วมือหลังสิมาใส่อีกอยู่นี่ มันคล้ายครับผมเบ็ดดวงใหญ่โพด เออ พุ่นไพ่มันออกไปพุ่น บึบบึบอยู่พุ่นพี่น้อง ไพ่มันออกจากหูไป นั่นน่ะหลังนั่นน่ะ เขาเคยได้ตัวไปแล้วเด้ มันก็ดึงครับ เบ็ดนี่ไม่ได้ผลง่ายโพด มันคล้ายออก เนี่ย ดึงเลยครับผมนี่ พี่น้อง มันมีตัวอีกดิ เขาเคยได้ไปแล้วเด้ โอ้ย เรียกว่าขาดเด้อ โอ้ ดึงกินซื่อๆ ไม่ได้ตัวครับ มีหลังนั้นจม ต้องเดี๋ยวมาล้างแค้นหูนั่นอีก เอามันให้ได้ พี่ครับพี่น้องจม จมมับเลยครับนี่ เบิ่งครับผม แม่นปลาไหลบ่นี่โอ้ยแม่นตัวนี่ มันสิรอดไปแดงไหน ไม่หน่อยกับตัวนึงแหละปลาไหลเฮา นี่ครับผม พี่น้อง แจ๋ว เดี๋ยวมาใส่ไว้ย้ำเว้นก่อนนะหัวนั่นไหม คือคักเถอะ ตัวงามอยู่พี่น้อง ตายใหม่ๆเลยครับนี่ ตายใหม่ๆครับอ่อนๆตัวสวยเลยสองแก้มนี่ละเมื่อละเออเดี๋ยวไปลุกไปลาบแล้วพี่น้องมันนี่ย่างฟุกยอดสวยสวยเลยตัวอยู่ในหูนั่นบ่ได้จักเทียเดี๋ยวเอาเบ็ดดวงธรรมดามาใส่ดีกว่าไอ้ดวงใหญ่มันมันคายครับไม่กินอยู่แต่ว่าคายในหูนี่ก็กินเสยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่สองหูนี่แหละมือหลังพุ่นละครับผมหูนั่นกับหูนี่เมื่อกี้ตอนดึงเบ็ดออกมันบุยขึ้นไปพุ่นมึงเบ็ดผู้ใดนี่ไปครับพี่น้องสรุปผลงานกันโอ้เป็นไปได้จังไดครับผมมีปลาดุกใหญ่มาเสยเบิ่งมันหน่อยเลยครับนี่รุ่นลาบเลยบุกยักษ์เลยครับผมโอ้รุ่นเขาใส่ได้ในห่วยไข่ก็ได้เต็มท้องเลยนี่ก็ปลาไหลตัวหนึ่งครับบ่ผ่านปลาไหลจากเที่ยช่วงนี้เอ้ยลงสามคืนปลาไหลนี่บ่มีผาดเลยพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ปลาไหลช่วงนี้เขาใส่ปลาไหลอย่างเดียวเบิ่งครับผม <laughs> โอ้โหคุ้มค่าได้ปลาดุกใหญ่เป็นลาบคุ้มแล้วพี่น้องครับเบิ่งได้แบ่งรูปออกดีๆกันงามแฮงงามขักงามขักปลาดุกตัวนี้ไปครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขามาติดตามเลยก็เขามาให้กำลังใจด้วยครับผมฝากไว้น้ำเนี่ยช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องนี้หน่อยคนอีสานบ้านเฮาผู้ฟุกได้ปลาดุกคุ้มเลยครับเดี๋ยวมือต่อไปจะมาใส่สองหู้น่ะจะมาใส่ถิ่มไว้แล้วเที่ยวมายามเอาใส่แค่หู้น่ะใส่แค่ในหู้ล่ะจะเห็ดเบ็ดดีๆกันมาจากหลังหนึ่งมาใส่มันโดยเฉพาะเลยต้องเอามันได้ได้ล่ะพี่น้องครับในหู้นั่นไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับสวย